สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวเหรียญเอามารีวิวแบงก์ให้เบิ่งขอโทษขออภัยเว้าผิด รีวิวแต่เหรียญไหลจนว่าสิเว้าผิดแล้วบัดนี้ แบงก์รัชกาลที่สิบเด้อพี่น้อง อันนี้ข้างหลังเป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่หกเด้อพี่น้อง ใบอันแบงก์เขาเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นประวัติศาสตร์จั่งซี้ล่ะให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แบงก์งามงาม อันซุมเขาเจ้าซื้อหาก็แบงก์ซุมอันที่ปั๊มผิดปั๊มพลาด แบงก์แบงก์ปกติจั่งซี้ก็ยังธรรมดาอยู่เด้อพี่น้อง บ่ทันหั้นราคาก็เท่าหน้าแบงก์นี่ล่ะ เอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง แล้วก็มีอั่นอันนี้ลายเซ็นลายเซ็นของแบงก์แต่ละแบงก์ก็สิมีอั่นลายเซ็นจั่งซี้ซุอันซุอันเนาะพี่น้องเนาะ เศรษอิหยังน้อนี่เนาะ เศรษฐาติ เศรษฐาทวีสิน โอ้เศรษฐาทวีสิน แล้วก็อั่นอันนี้อ่านว่าจั่งใดน้อนี่เนาะ อ่านบ่ออกล่ะพี่น้องเอ้ย อ่านออกตั้งแต่ลายเซ็นข้างหน้าลายเซ็นข้างหลังอ่านบ่ออก อ่านนั้นอ่านตั้งแต่ว่ารัฐมนตรี อันนี้ผู้ผู้อะไรเนาะนี่เนาะ โอ้ยอ่านบ่ออกพี่น้องเอ้ย อ่านได้ลายเซ็นอันเดียวหนึ่ง ลายเซ็นอันหนึ่งอ่านบ่ได้เรียนอ่านได้ลายเซ็นเดียวขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดอ่านได้ก็เขียนมาบอกป้าเดือนแหน่ สุอิหยังน้อนี่เนาะ โอ้ยอ่านบ่ออกพี่น้องเอ้ยผู้ว่าการผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย อ่านออกเท่านี้ละนอกนั้นก็อ่านบ่ออกดอกพี่น้องเอ้ย อ่านออกเท่านี้ล่ะ เก็บไว้เด้อพี่น้องเพราะว่าอันลายเซ็นตั้งแต่อั่นอันรัฐมนตรีแต่ละอันคนเขาเจ้าสิเซ็นจะใส่จั่งซี้ล่ะไว้กับอันที่เป็นอั่นผู้ ผู้ว่าการธนาคารเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละอันผู้ใดมีก็เก็บไว้ก่อนเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวใช้ เอาอันใดนั่นก็เก็บไว้ซะก่อนป้าเดือนก็เก็บไว้คือกันนะพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นสิเซ็นลายเซ็นของ อั่น รัฐมนตรีแต่ละ อั่น คนไว้ เราก็เอาไว้เป็นที่ระลึกว่า อั่น แบงก์ออกมารุ่นใดมีลายเซ็นรัฐมนตรีชื่อว่าอิหยัง ผู้ อั่น ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยชื่อว่าอิหยัง เราก็เก็บไว้เนาะ เพราะว่าบางคนเขาเจ้าก็ออกไปแล้ว บางคนเขาเจ้าก็ อั่น บ่อยู่แล้วจั่งซี้ เขาเจ้าบ่ได้อยู่ในอันนี้แล้ว เขาเจ้าลาออกแล้วเบิดซุคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังมีชื่อเขาเจ้าก็จารึกเป็นประวัติศาสตร์ไว้ให้เราเบิ่งอยู่ คือกันกับพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่หก บางแบงก์ก็มีรัชกาลที่เก้าเด้อพี่น้อง แต่ว่าแบงก์ร้อยอันนี้มีรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่หก ข้างหน้านี่ก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่สิบ พี่น้อง อันนี้คือแบงก์ปัจจุบันเรายังใช้อยู่คุมื้อ ผู้ใดมีก็เก็บไว้ก่อนเด้อพี่น้อง เก็บไว้ใบสองใบก็ยังดี ป้าเดือนก็เก็บไว้คือกัน ป้าเดือนเอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อ เพราะว่ายังมีลายเซ็นของ อั่น เศรษฐาทวีสินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ รัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ อันใดบ่ดีบ่งามก็กราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้องเด้อ ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ป้าเดือนก็สิ อั่น ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงซุคนเทิงครอบครัวเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ ป้าเดือนเฮ็ดอยู่สามช่อง ป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้า ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง Thank you you so much for watching หวัดดีค่ะ ติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ได้ หวัดดีค่ะ